นี่ผมยอมรับนะว่าผมเป็นเป็นดาราที่เสนอตัวมารายการนี้เองด้วย
เออเออเออ
เออ
คือชอบดูรายการเหรอครับพี่
คือจริงๆเป็นคนชอบตลกมันเป็นตัวเดิมอยู่แล้วผมชอบตลกคาเฟ่
อืม
สมัยดูตั้งแต่สมัยคาเฟ่วิลล่าดู
เป็นวิดีโอป่ะ
ไปดูเป็นวิดีโอชอบมากเออ
นึกนอกจากดูวิดีโอดูซีดีแล้วเคยไปนั่งดูในคาเฟ่สดๆป่ะ
เคย
วิลล่าดารา
เคยครับ
เฮ้ยนั่นใช่แล้วล่ะเห็นนักร้องเคยบอกว่าอุ้ยพี่เจมส์ถ้าพี่เจมมา
อ่า เคยไปแอบดู
ระวังระวังนะโอ้โหพี่เจมส์อ่ะโอ้โหของสองร้อยจกถุงน่องขาดเลย
ทำไม
ไม่รู้ใช่เจมส์นี้เปล่า
คนละเจมส์
เอ้ย
ไม่เจมส์ นักร้องชายคนละคน
ไอ้หนูที่คนว่าอะไรสองร้อยจบถุงน่องขาด
อ้าวสมัยก่อนมีนะคาเฟ่เนี่ย
ไก่เหี้ยกระหือรือ
คาเฟ่จะมีนะ
ฮะ
ป๋าดมป๋าชาป๋าจก
คือ ป๋าดมคือ
ครับ
ป๋าดมมาไม่ทำอะไรของร้อยหนึ่งนั่งดมอยู่แล้ว
ป๋าชาป๋าชา
ป๋าชา
มาทั้งคืนนั่งตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิด
เบียร์ก็ไปสั่ง
เบียร์ก็ไปสั่งเหล้าก็ไม่กินนั่งสั่งแต่เรื่องชายันร้านเลิก
เออ เออป๋าจกอ่ะ
ก็นี่มันไม่ได้บอก
ป๋าทองสองร้อย
โอ้แต่แต่วิลล่าผมชอบมากเลยนะ
เป็นไงพี่บรรยากาศ
นักร้องนี่อย่างนี้เลย
สวยอย่างนี้
หัว
และนอกจากอย่างนี้นั่งตักทุกคนนี่เห็นไหม
โอ้โหนั่งตักนั่งตักแขกเหรอ
นั่งตักกับข้าวแขกกิน แล้วเป็นไงแต่ก่อนนี้เป็นไง
คือผมนี่ชอบมากไปคาเฟ่ไหนเนี่ยโอ้โหไปได้ทุกที่
โอ้ยได้กับนักร้องเนี่ยเหรอ
ได้ต่อยกับผัวมัน
มาอีกแล้วดีกว่ากูเยอะเลยเนี่ย
เออผมชอบนะผมชอบนะ
นี่แสดงว่าดูจริงพี่เจไม่ดูจริงเลยอ่ะ
ดูจริงดูจริงดูจริงโดย
ดูจริงดิไปจริงด้วย
โดยเฉพาะพระรามเก้านักร้องไม่มีผัว
ไม่มีผัว
เป็นตัวตน
เด็กเสิร์ฟเห็นบอกว่าเด็กเสิร์ฟที่นี่เนี่ยไม่ได้หวังติ๊บหวังอะไร
โอ้โหเด็กเสิร์ฟที่นี่ไม่ได้หวังทิปไม่ได้หวังอะไรเลย
หวังอะไรครับ
อ่าหวังอะไร
หวังจะมาหารักแท้
อ๋อ
โอ้
แล้วเด็กห้องน้ำอ่ะ
เด็กห้องน้ำนี่มานี่ไม่คิดอะไรจริงๆ
อ่าแล้วหวังอะไร
เขาหวังมาหารักแท้
แน่
อย่างเด็กรับรถข้างนอกก็เหมือนกัน
เด็กรถเป็นไงฮะ
ครับผมมาทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบไม่ได้มาหวังอะไรเลย
ครับ
หวังมาหารักแท้
หวังมาหาอะไรแท้ๆจากรถของท่าน
แต่นักร้องที่พระรามเก้าเป็นไงตอนนั้น
โอ้โห
โอ้โหแขกไปนี่เหงาเหงาไปด้วยนะ
ครับ
มานั่งนี่นะเรียกน้องๆมานั่งคุยเป็นเพื่อน
อ่า
ถ้าหนึ่งคนยังไม่หายเหงาเป็นไง
ต้องเรียก
สองคน
มาอีกสองคน
สองคน
ถ้าสองคนยังไม่หายเหงา
เรียกไปอีกสองเป็นสี่
อ่า
ถ้าสี่คนยังไม่หายเหงา
เรียกไปอีกหนึ่งคนเป็นห้าทีนี้ไม่เหงาแล้ว
ทำไม
นักร้องจะคุยกันเองแขกก็จะฟังคุยแล้ว
แต่นักร้องนี่ต้องยอมรับนะ
อ่าอ่าอ่า
ยัง โอ้
รอพี่เจมส์ตบมุกไป
ไม่ไม่แล้วไม่แล้วเมื่อก่อนดูวิดีโอนะผมชอบดูพี่นุ้ยมากนะแกเป็นตัวปูแล้วแบบมีความฝันวันหนึ่งอยากมานั่งให้แกปู
อยู่กับพี่ศรีดิอ่า
เออ เออนี่นักร้องวิลล่าเนี่ยต้องบอกเลยนะ
เป็นไงพี่
โอ้ที่นี่นี่เขาบริหารงานดีมากนักร้องที่มานี่ต้องคัด
โอ้ยคัดสวยๆ
ที่อื่นคัดออกที่นี่รับหมด ที่อื่นไม่กล้าจ้างไง
ทำไมอะฮะ
ที่อื่นเต็มที่ก็จ้างวันละร้อย
โอ้ย
วิลล่าจ้างที่เป็นพัน
โอ้ยต่อวัน
ต่อต่อวัน
ต่อปี
นั่งได้อย่างนี้เลย ได้อย่างนี้เลิกเลยสนุกอ่ะ
โอ้ยแห้งปวดคอเหมือนกัน
มันเหมือน
เอ้ยรับเชิญคนนี้มาเสียงแห้งเลยอ่ะ
ดีใจมากคือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าดูดูบริษัทฮาเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วนะฮะทุกวันจันทร์เนี่ยผมดูตลอดอยู่แล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนั้นจากกระพริบ
ผมไปดูใน YouTube ผมดูวันจันทร์
อ๋อ
ปกติออกวันเสาร์
แพรวพราวข้อมูลดีด้วย
ออกวันเสาร์นะครับใช่
แต่พี่เจมส์คนมีความสามารถแสดงก็ดี ร้องเพลงก็เก่ง
อ่า
แล้วคือแกเป็นคนคือเนี่ยวันเวลาผ่านไปนะแกยังดูดีทุกวันนี้ได้แล้วถือว่าเป็น พี่ต่อยพี่บอลไหม ก็ถามดูว่าก็หุ่นใกล้ๆเคียงกัน
อ้าวแล้วมึงไปท้าเขาต่อยกูเพื่อ มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้แจ๊ดแจ๊ดอย่าทำไปเล่นเล่นกับคนใต้นะ
ทำไมฮะ เออ
เออเออพี่พี่พี่คนที่ไหนอะพี่เบ้า
ก็ปีก้นก้นค้อนครับ
ก่อนซีตำราเนี่ย
ก่อนที่ธรรมราชครับ
โอ้เราก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องช่วยอยู่นครศรีธรรมราช
เออ
ครับ
อยู่กี่ปี
อ่ะ
อยู่กี่ปี
ผมอยู่ค้อนมาห้าปีครับ
อยู่ห้าปีนี่อยู่สามปีไม่เจอที
อ้าวผมย้ายแล้ว
ยายไปไหน
ผมย้ายไปอยู่สุราษฎร์สุราษฎร์
อยู่สุราษฎร์อยู่กี่ปี
ครับ สุราษฎร์ผมอยู่อยู่แปดปี
อยู่แปดปี
ครับ
นี่อยู่สองปีไม่เจอที
เอาไปเจอหรือผมย้ายแล้ว
ยายไปไหน
ฮะ
ยายไปไหน
อ้าวผมย้ายไปภูเก็ตนั่น
เอ้าไปอยู่ภูเก็ต
ครับ
อยู่กี่ปี
อยู่สิบปี
เอาอยู่สามปีไม่เจอที
อ้าวต่อยต่อยไหม
ไอ้แจ๊ด
เขาเล่นเรื่องจังหวัดอยู่ไอ้เว้น
บ้าปะเนี่ยไปไหนอะ
เอาย้ายแล้ว
ยายไปไหน
ย้ายไปงานศพเลย
เอาพี่เบ้าในแรงตาย
พอได้
นี่คนตาย
คนตาย
อยู่จังหวัดไหน
อ๋อพัทลุง
พัทลุง
จ้า
บ้านอยู่นาราชหลังราช
นารัต
นาราชอะตึกสูงสูง
ใช่
ที่มีไฟเขียวๆว้ายนั่นซ่องกัน
นานแล้ว อันนั้นเมียกู
อ๋อแม่
อยู่อยู่อุบลกี่ปี
อ้าวอยู่คืนเดียวที่เรือเมียจับได้
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.